โอ้ เหลืองสวยจัง สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้พ่อบ้านงานครัวนะครับ มีเมนูที่สามารถทำได้กับหม้อทอดไร้น้ำมัน อันนี้ชัวร์แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเมนู ก้างใหญ่ <laughs> ไก่ย่าง มุกเก่าแต่เก่าว่านะครับอ่ะ ไก่ย่างอันนี้มันเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ แล้วก็ มีน้ำจิ้มแจ่วแถมมาในถุงนี่ตัว อันนี้ผมซื้อมาจากแม็คโครนะครับแม็คโครออนไลน์เปิ้ลมาส่งหน้าบ้านในราคา 140 บาทนะครับ น้ำหนัก เกิ่งกิโลนะครับเกิ่งกิโลปลายหรือว่า550 กรัมนะฮะ ราคา140บอกไปแล้วเนาะประเดี๋ยวนี้ถ้าอยากกินไก่ย่างก็สั่งมานะเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเมียมันอยากกินอันนี้กะ ตำส้มอ่ะตำส้มบะก้อยเตดอ่ะ แปลงก็ได้เนาะส้มตำนะครับภาษาเหนือเป็นฮ้องว่าตำส้มนะอันนี้ไปซื้อบอกก้อยเตดไปซื้อบะเขือส้มถั่วฝักยาวอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อมันตำในบ้านนั่นชอบกินตำปูปลาร้าส่วนเฮามีหน้าที่ ย่างไก่นะครับพออู้ถึงเรื่องย่างไก่นึกถึง หนังเรื่องอังกอร์เนาะ <laughs> เพื่อนพระเอกย่างไก่เก่งขนาดอะเก่งกว่าพระเอกเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพอว่าในถุงเนี้ยนะครับขนาด550 กรัมเนี่ยมันจะใหญ่ก่อนะครับ แล้วหม้อที่จะใช้วันนี้เป็นอะโคเนติกขนาด6 ลิตรนะครับจะพอว่ามันใส่ได้ก่อเนาะมา แกะ ก่อนที่จะแกะลืมบอกไปเนาะบอกบ่ครบเดี๋ยว เผื่อมันจะเป็นประโยชน์อันนี้นี่เราสามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้ นะครับ-18 องศาช่องฟรีซเนาะ ได้ประมาณ ปีหนึ่งอ่ะเนี่ยนะครับ2021 2022เนาะปีหนึ่งแล้วก็เปิ้ลก็มีวิธีอุ่นด้วยนะจะอุ่นกับเตาอบก็ได้หรือว่าอุ่นด้วยไมโครเวฟก็ได้ไมโครเวฟเนี่ยประมาณ5 นาทีต้านแต่ว่าเตาอบเนี่ยเปิ้ลบอกว่าอุณหภูมิต้อง250 องศาแต่ของเฮาเนี่ยมันมีแค่มันถึงแค่200เนาะหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยบอกว่าจะต้องบวก จำนวนนาทีเพิ่มไปก่อนแต่ก็จะลองเนี้ยก่อนนะครับจะเอาสัก15 นาทีมา แกะได้ละทีนี้ เอาตังใดเดีย ก็ยังบ่เกยหันเหมือนกันนะว่ารูปร่างมันจะเป็นจะไดเนาะ มันจะมีไม้มาตัวก่อนฮะ โอ้อยู่ในถุงแหมจานหนึ่ง อ่ะอันนี้ถุงบดายเด้อ อ๋อมันเป็นเจอี้เลย นี่ก็คือ ตั๋วย่อมๆอะครับ หนึ่งตั๋วเนี่ยหนึ่งตั๋ว อันนี้140นะ140นี่ก็คือ ประมาณแบบว่ากึ่งสำเร็จอะนะครับก็มาย่างแหมรอบหนึ่ง อ่ะตัวหนึ่งนะ ประมาณนี้เด้อ อ่ะ140 บาทมักมาเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวไปใส่ในหม้อทอด อ่ะคนติกรุ่นนี้มัน6 ลิตรเนาะมันก็จะใหญ่หน่อยแต่ก็ยังวันๆว่ามันจะใส่ได้ก่อน โอ้ ยัดมาได้อยู่พอดีแตะพอดีว่าพอเนาะ เนี่ย6 ลิตรอะ ถ้าไข่มีหม้อทอดไร้น้ำมันน้อยกว่านี้นะผม แนะนำให้ตัด เป็น4ส่วนอย่างก็ได้นะครับแบ่งเอาอ่ะ ผมจะว่าใส่หม้อละ ผมจะตั้งอุณหภูมิ200เนาะ เวลาสัก15 นาทีก่อนจะถึง15 นาทีนี่ก็มาจักพอเรื่อยๆได้เด้อกลัวมันไหม้นะผมว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเด้อ ฮ้อนเหมือนกันนะ โอเค15 นาทีครบแล้วนะครับขอดูหน่อย โอ้ เหลืองสวยจัง อ่ะเอาไปดูกัน ระวังเด้อมันร้อน อ่ะอันนี้ขอดู ตังลุ่มกันเนาะ ผมว่าตังหนังนี่มันโอเคแล้วนะ แต่ว่าตังนี้มันยังบักข้าเหลืองแต่ใดผมว่าจะอบตังนี้มันสัก5 นาทีเนาะ เอาสัก5 นาทีพอนะครับ โอเค ระหว่างที่รอไก่สัก5 นาทีนี่ตำส้มก็มาแล้วเด้อ <laughs> เมียตำ <laughs> น่ากินแตะเดี๋ยวจะกินยั่วเด้อ ไผ่ไปได้กินข้าวเตื้องสุมาด้วยเด้อเดี๋ยวจะกินยั่วน้ำลาย อ่ะครบ5 นาทีที่ตั้งไว้แล้วนะครับ โอ้ ได้อยู่เนาะ ไป เอาไปซับ เดี๋ยวขอเอาออกก่อนเด้อ ขอบนี่มันฮ้อนนะครับ ระวังให้ดี โอ้ ผ่าง่ายเหมือนกันเลย ฮ้อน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  ไม่ได้ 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 โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บเขียงก่อนเด้อ โอ้ย เรียบร้อยแล้วเด้อ ไก่ย่างเขาสวนกวางกับ ตำส้ม ตำบะเขือเทศฝีมือเมีย เหมาะแต๊ เดี๋ยวจะลองจิม ไก่ย่างนี่ผ่อก่อน ฮ้อนๆ อยู่พ่องอะ เอาก้นจุ้นมันแล้วกั๋นเนาะ แห้งดีขนาด เหมาะดีขนาด โดยเฉพาะน้ำจิ้มแจ่วตี้มันแถมมานี่นะ เหมาะแต๊ เข้ากั๋นขนาดนะครับ อ่ะ ใผอยากกิ๋นก็ลองไปสั่งมา ถ้ามีข้าวนึ่งนะ โอ้ย ที่สุดของที่สุดละอันนี้ ลองไปสั่งดูนะครับ หรือว่าใผแวะไปแม็คโครก็ลองไปผ่อยี่ห้อนี้มาแล้วกั๋นนะครับ ไก่ย่างเขาสวนกวาง วันนี้ขอบคุณตี้ฮับชมนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว ยังมีเมนูตี้จะมาทำกับหม้อทอดแบบนักเลยนะครับ ฝากกดติดตามตวยเด้อ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมียรอแล้ว เดี๋ยวมันหิว